มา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 พี่
เออเออเออ อืมอืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ยัง สบู่ยัง สบู่ไม่ใช่บีขึ้น
นี่ยัง
สบู่แกถูหนาถูโตก็ได้
ทูนา ทูนาทูโตได้หมดเนาะ
เพิ่นก็ใส่นี่แต่ว่าก็ใส่สีส้ม
โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยอย่าดึงอย่าดึง อืม วาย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  อืมอืมอืมอ่าอ่า ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุก ว้าย
ไปไปไปจุดแขน
เขียนไว้ใส่ มาเด้อมาเด้อมาพี่มา เอา ใครมาเอ่ยไม่
เอา
ผู้ใดรับสายผู้ใดหุงข้าว
ฮะ
หุงข้าว ผู้ใดรับ ไปโทรมายี่บีก็บ่รับสาย
บ่ได้ยิน
ไปหุงข้าวไปซื้อขาหมูมา กินบ่เป็นไม่สบาย
ไม่ได้ของฝาก
ของได้รถจ้ะเลย
เอ้า
บ่รับสายไปซื้อขาหมูมาให้ลูก
บ่
กินเออ
คือฮอดแม่ติ๋มอยู่ว่าดีนั่นน่ะป่าอยู่นั่น
ไปซื้อขาหมูกับอิหยังมาบ่
อะไรของ
ไม่ได้รถอยู่แล้วแล้วเอาอยู่ใส่ตู้รถแม่มัน
เว้อน่ะมือเดียว
เดียวกันยาน้อยยานี่งานหยัง
งานเลยกระยางมันก็ได้
แม่แม่ไม่ปวดท้องไหมยัง
เวลาไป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 
บ๊ายบาย
แอนไปขนของก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไม่มาค่ะไม่มาค่ะ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปมันแดด
เอาขึ้นรถไว้ยายเอาขึ้นรถไว้ เราก็บอกว่ารอยายอยู่ตรงนี้นะ รอยายยายไปเอารองยายไปเอารองเท้าก่อนนะ ยายไปเอารองเท้าก่อนหนูรออยู่ตรงนี้แหละ เอาเห็นบอกว่าให้มาแล้วเมื่อคืนบอกแม่
ว่าประมาณติไปไรเลย
จริงมันจะเป็นวันอาทิตย์เนาะ
ไปใส่ต่อ
เขาจะไปงานขึ้นบ้านใหม่ใหม่หรือเปล่าใหม่พัชรี ใครก็ต้องบินไหม น่าจะบินวันนี้แหละมั้ง หรือพรุ่งนี้แหละมั้ง พรุ่งนี้ตอนเช้า ตอนค่ำก็มีงานก็ต้องกลับ แอนก็จะไปเล่นนะ อะไรเกาะไอ้ยังเกาะไอ้กำแพงเพชร อยู่ค่ะ อยู่กินค่ะ
เอาใส่ตู้เย็นให้กินเลยแม่
อะไรคะ
ขาหมูขาหมู
ขาหมู
ไปซื้อมาให้กินเพื่อนสองหมู
ต้องกินวันนี้แหละค่ะได้อยู่ได้กินอยู่ แต่ก็ลงมา นอนอยู่ข้างบนอ่ะ
ผู้ใดนอน
ดีใช่
เดี๋ยว
วันนี้ จ้ะ
ไปซื้อมาหลายอยู่
โอ้ย่าเปิดได้ยัง มาแล้วเข้ามา ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นไปดูโทรทัศน์เดี๋ยวยายปิดไว้นะใครไม่ดูยายจะปิดนะ อ้าวอ้าวใครไม่ดูยายจะปิดไว้เลยจะบอกให้ นั่น เห็นไหม เห็นหรือยัง นั่นแหละนั่นแหละ ดูก่อน ดูให้ได้ดูให้ดี นั่งลงแล้วก็ดู น่ะ ไหม ยืมครีมทาผิวหน่อยเด้อ <laughs> ยายบ่ได้ออกมา ครีมทาผิวยายบ่ได้ออกมาตะขอนแก่น หลายบ้านหลาย ยืมหน่อยเด้อจ้า คุณหนูขา คุณยายยังอยู่ไหมน่ะ อ๋อ อยู่อยู่ ยังอยู่นะคะ หนูก็วิ่งออกไปข้างนอกไปรับย่าติ๋ม ยายก็อาบน้ำ อันนี้ขวดนมแต่เมื่อไหร่เนาะเนี่ย ว้าย ฟันเหลือง เนี่ยใครไม่แปรงฟันจะเป็น ใครไม่แปรงฟันจะเป็นอย่างนั้นแหละ เฮ้ยฟันเหลือง ไม่ดีเลยเห็นไหม ฟันเหลืองแหละสกปรกแอะแอะหนูต้องแปรงฟันเข้าใจไหมยายถึงบอกให้แปรงฟัน แต่เช้าหนูแปรงแล้วนะคะ หัวเราะหัวเราะปิดปากด้วยนะ หนูเหนียวเหนียวนะยายค่ะแป้งให้หนู หนูจะได้ไม่เหนียว หนูดูเหนียวเหนียวนะ หนูอาบน้ำแล้วนะคะคุณย่า วันบีหวานหวานบี อันนั้นบีเดี๋ยวบีเดี๋ยวบี ว้า บัวอะไรอะลูก หนูเหนียว หนูเหนียวนะลูกหนูเหนียว หนูเหนียวมะม่วงไง กินมะม่วงเหนียวเหนียว ไหว เหนียว อันเหนียวเหนียว เหนียวมะม่วง โอ้เหนียว โอ้ยเหนียว Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. ผีเสื้อ หนูเห็นผีเสื้อไหมน่ะ นี่แมว cat แมว It's not. What was the tree? I Good morning. Good night. Good night. Wow. คือน้องเพชรเลย <laughs> น้องเพชรตกที่นอน เออห่มผ้าห่มผ้าเออห่มผ้าน้องห่มผ้าน้อง น้องนอนเออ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  เออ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 หอมน้องก่อนหอมน้องก่อนนอนอืม เอาหนูก็มานอนตรงนี้สิลูกหนูนอนทางนี้หนูนอนข้างล่างอะไรให้น้องนอนข้างบนหนูนอนข้างล่างนะ
บุญ
เออนอนข้างบนเออโอเคโอเค อึ๊บ ให้น้องนอนข้างบนอ่ะนอนข้างบนน้องนอนข้างบนอ่ะน้องนอนข้างบนเออชื่อห่มผ้า อ่ะอ่ะเอาพี่มานอนข้างล่างเร็ว พี่มานอนข้างล่างเออนอนทางนี้นะคะ โอเคให้น้องนอนด้วย โอเคห่มผ้าให้น้องอ่ะห่มผ้า ผ้าให้น้องนะ บอกให้น้องนอนนะมันดึกแล้ว มันดึกแล้วค่ะ
นอนนอน
อ๋อบูรพามาอีกแล้ว
นอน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 
เออน้องนอนตรงนี้ เอาบูรพานอนตรงไหน
นอน
อ่าบูรพานอนอ้าวชุดเจบีอยู่นี่อยู่เลย
นอน้นอนนอน
โอ นอนนอนด้วยกันเนาะ นอนหลับฝันดีนะคะ นอนหลับฝันดี จูจุ๊บกูดไนท์ เฮ้ยน้องนอนน้องนอนโอ้ยนอน น้องนอนนะคะ น้องนอนนะคะ น้องนอน น้องนอนอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวนอนนอนอ่ะเอ๋ เอ๋นอนนะพี่นะ โอ้ยกวนพร้อมโอ้ย โอ้ย โอ้ยแต่ประเทศเป็นกวนพร้อม ไหน โอ้ยน้องพีทนอนแล้วจ้ะเอ๋ น้องน้องนอนด้วยน้องนอนด้วยน้องนอนด้วยนะเออนอนนอนด้วยกันนะนอนนอนกับพี่เอาห่มผ้าเอาห่มผ้า ห่มผ้านะคะ โอ้ห่มผ้า
ป้า
ห่มผ้า ผ้านะ
จ้าจ้า
อ่า ผ้า ผ้านะคะ
ป้า
จ้าห่มผ้าด้วยกันโอ้ยนอนด้วยกันเลยว้าว นั่นเห็นไหมนอนนั่นนั่นห่มผ้าน่ะเห็นไหม ว้ายขายาว เห็นไหมถ้าใครนอนนอนตื่นขึ้นก็จะสูงขึ้น ว้าว นั่น
เอายายไปซื้อแบตให้ข้าวกันเด้อ
ว้าว ฮะ
ไปซื้อแบตให้ข้าวเกิน
แบตอะไรคะ
แบตนี่แหละ
อ๋อ
ปิดเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โทรทัศน์แบตเบิร์ดที่ลูกล่ะ
แบตหมดเหรอคะ
จ้า โอ้ไปซื้อแบตแป๊บนึงนะ ขี่รถกับยายไหมย่าย่าไหม
แบตหมด
ไปก่อนนะ
ย่าจะตั้งวงเหร
จ้า
อย่าจะเปิดวงฝาแฝดใช่ไหม
จ้า
ย่าย่าเตรียมกองไว้เลย เตรียมกองเตรียม ไม้เตรียม จะร้องเพลง จะเต้น นะคะ
แล้วปิด
สิร้องเพลง
นั่นเห็นไหมเขาจะเต้นแล้วน่ะเย้ตื้อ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 งั้นเราก็ต้องแบตหมดนะคะ
แบตเบิร์ดบ้านนี่
แบตหมดสิยายบี แบตหมดยายบีไปซื้อแบตเลยนะ
ค่ะ
นู่น
อะไร
นู่น ปิดรีโมทเลยไม่ต้องมาปิดโทรทัศน์ เออปิดรีโมทใช่ใช่
รีโมทรีโมทอันนี้บ่ สีแดง
ปิดปกติค่ะ แบตหมดเอ้า
เอ้า
ว้ายแบตหมดเฮ้ย
ไปไหมยายบีไปซื้อไหม
แม่
แบตหมด
ไปซื้อไหม
สิได้ไปซื้อสิได้ไปซื้อ
ไปไปซื้อไหมไปซื้อไปซื้อ
ซื้อทานวิทยุ
ว้า
ซื้อทานโทรทัศน์
ยยายบีไปซื้อเลยยายบีไปซื้อเลยเอ๊
ตึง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 เอา
เอ๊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 
เอินกินเนาะ
ไปไปอะไรกินอะไร
เอ๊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 
หานมกินแล้ววันนี้
หานมกินแล้ว
มาเลยมาเลยเปิดวงดนตรีขึ้นมา
เออ
เอาวงดนตรีขึ้นมาเร็วเร็ววงดนตรีขึ้นมา
วงดนตรีวงดนตรี
เอ๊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 
เอ เอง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 
เอ๊อุ้ยนอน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 โอ้นอนแล้วเหรอโอ้
เดี๋ยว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 อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะ
นอนเหรอคะนอนเหรอลูก
ไอ้เขาตัวมันกับว่างอแงนะเขา
หนูจะนอนเหรอลูก
เอาอีกหน่อยว่าคนมันสิย่อมมัน
หนูนอน เย้เอาน้องไปด้วยนะเอาน้องนอน
เอาตัวคนละแบบ สิเล่นตัว
ไม่ห่มผ้าให้น้องด้วย
ตัวตัวมัน มันเบิ่งกระโดดแล้วเป็นตัว
เอ๊ะเอ๊ะนะย่าย่าน้องนอน
มาเลยมาเลยมาเลย
น้องนอนย่า ย่าน้องนอน
มาเลยมาเลย
โอ้ โอ้ ว้ายตื่นแล้วเหรอ โอ้ใครมาใครมา เต้นให้น้องดูหน่อยเต้นให้น้องหน่อยเต้นให้น้องดูหน่อย อยแน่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 
หมุน
แน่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 โอ้ยน้องกับน้องโอ้ยน้องกับน้อง
ไปตากแดดแดด
ปั้นเอาแย่แตนแตน แตนห้องปั้นเอาบ่
ฮะ
ปั้นเอาเนาะ
สองผืน ตัดตัดค่ะ
เอาเอาของข่อยไปใส่น้ำแน่ผ่าน
คือจะตัว
ไงบ่ไอ้ของยากของ
ของย่าที่เอามา